โปรแกรมจิตในโลกยุคใหม่ New Normal คือการอยู่กับ ความวิเวก ความมีสติสัมปชัญญะ ความสงบ และความผ่อนพักตระหนักรู้ มันคือการเข้าถึง สภาวะ แห่งความหยั่งรู้ในตัวเอง มันเป็นการหยั่งรู้ในชีวิต มันเป็นการเข้าถึงความรู้สึก ที่ลึกซึ้ง ซึ่ง เชื่อมโยง พลังอำนาจอันเร้นลับของเรากับจักรวาล อันจะทำให้เราสามารถที่จะ ใช้กฎแรงดึงดูด ในการบรรลุถึงความสำเร็จหรือเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของเรา นั่นคือความรัก ความสุข ความเบิกบาน และความมั่งคั่งร่ำรวย ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกคน เพียงแค่เราอยู่กับสมาธิ และโปรแกรมจิตใต้สำนึกสู่ความ อุดมสมบูรณ์ ชีวิตของเราก็จะพบกับ อำนาจแห่ง เจตจำนงที่บรรลุผลได้อย่าง แท้จริงเกิดจากการโปรแกรมจิต ที่เราเรียกว่า super tuning โปรแกรมนี้จะทำให้เราสามารถเข้าถึงจิตใต้สำนึกของเราได้อย่างรวดเร็ว และเข้าถึงพลังอำนาจแห่งจักรวาล ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ และบรรลุถึงเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของชีวิตในการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเรานั่นเอง